ยุงลายพาหะนำโรคไข้เลือดออก โรคไข้ปวดข้อยุงลาย และโรคไวรัสซิก้า ซึ่งโรคเหล่านี้สามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว และมีผลกระทบเป็นวงกว้าง โรคไข้ปวดข้อยุงลาย เป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดในจังหวัดสุรินทร์ ในช่วงปีที่ผ่านมามีการระบาดเป็นวงกว้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นชัดเจนก็คือการระบาดอย่างรวดเร็วในชุมชน และผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไปที่โรงพยาบาลเอกชน หรือซื้อยากินเองทำให้มีผลต่อการรายงานโรคเข้าสู่ระบบการรายงานที่น้อยกว่าความเป็นจริง ส่งผลต่อการควบคุมโรคที่เกิดความล่าช้าตามมาด้วย ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อหน่วยแรงที่ 9.3 สุรินทร์จึงมีแนวคิดในการพัฒนาระบบเฝ้าระวังโรคติดต่อในยุงลาย ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Design Thinking เพื่อพัฒนาด้านการเฝ้าระวังโรคติดต่อในยุงลาย ให้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่จากเดิมเน้นเพียงการสำรวจและรายงานผล สำรวจลูกน้ำยุงลายในชุมชนเท่านั้น ให้มีการรายงานกรณีพบผู้ป่วยที่มีอาการเข้าข่าย ที่เกี่ยวข้องกับโรคติดต่อนำโดยยุงลายควบคู่ไปด้วย โดยเป็นรายงานที่ง่ายไม่ซับซ้อน อสม.สามารถรายงานผ่านโปรแกรมการเฝ้าระวังลูกน้ำยุงลาย และการเฝ้าระวังโรคติดต่อในยุงลายนี้ โปรแกรมการเฝ้าระวังลูกน้ำยุงลาย และการเฝ้าระวังโรคติดต่อในยุงลายนี้ จะมีการแจ้งเตือนอัตโนมัติไปยังเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบล เพื่อให้ทราบข้อมูลและเกิดการตรวจสอบข่าว เมื่อเจ้าหน้าที่รพสต.ตรวจสอบข่าวแล้วพบว่ามีอาการป่วยจริงหรือเข้าข่าย เจ้าหน้าที่รพสต.ก็จะทำการบันทึกข้อมูลในระบบ Google Sheet ต่อไป โปรแกรมการเฝ้าระวังลูกน้ำยุงลาย และการเฝ้าระวังโรคติดต่อในยุงลายนี้ เป็นเครื่องมือในการประสานงานระหว่างหน่วยงานเครือข่ายในพื้นที่ เพื่อให้ควบคุมโรคได้อย่างเหมาะสม
ให้ดำเนินการเลยแล้วก็เร่งควบคุมโรคนะครับ
ทันท่วงที และสามารถลดการระบาดของโรคติดต่อนำยุงลายในพื้นที่ได้อีกด้วย
พอได้ใช้คือสะดวกง่ายในการทำงานประหยัดเวลาประหยัดวัสดุแล้วก็มีคนป่วยน้อยลง
นวัตกรรมตัวนี้นะคะมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็ง่ายต่อการนำไปใช้งานนะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเนี่ยจะส่งรายงานเป็น paper นะคะทุกวันนี้พอมีนวัตกรรมโปรแกรมตัวนี้เข้ามาจับเนี่ยทำให้พื้นที่ในส่วนของรพสตเอง แล้วก็ในส่วนของอบต.รวมถึงอสมในพื้นที่นะคะทุกพื้นที่นะคะมีการส่งต่อข้อมูลที่รวดเร็วให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
ในส่วนของอปทนะครับเราสามารถลดขั้นตอนในการประสานงานกับรพสตได้เร็วมากขึ้นทำให้มีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคในเขตพื้นที่รับผิดชอบของเราได้ครับผม
ก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบที่1พสมในเรื่องของการสำรวจรายงานเข้ามาทางรพสตรพสตลงข้อมูลเสร็จปุ๊บทางอบตรับทราบได้ทันทีในเรื่องของอนุมัติกรณีเกิดโรคระบาดเนี่ยสามารถทำให้ควบคุมโรคได้ค่อนข้างจะรวดเร็วทันใจนะครับ
อสม.ร่วมใจต้านภัยขจัดยุงลายเฮ้